ธุลีพระบาทรับเสด็จ
เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
และชื่นชมพระ ที่สี่ พฤษภา
อารักขาแล้ว
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาธรกิติคุณ ณ ศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน
สิบห้านะคะเคลื่อนผ่าน
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการพระราชพิธีฉัตรมงคล เมื่อเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักเปี่ยมสุขถึงเสือถึงศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวล
ชาวไทย รักเมีย และ ศาส เหนือสิ่งอื่นใด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเข้าท้องพระโรงศาลาราชประชาสมาคมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำราชการที่ด้านหลังพระแท่นนพประดลมหาเศวตฉัตร
วังไกลกังวล มงคลเพื่อประกอบการ
ทรงคมแล้วประทับพระราชอาสน์ สมเด็จพระราชาคณะถวายศีล พระสงฆ์ยี่สิบรูปถวายพรพระจบแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ในพระราชพิธีฉัตรมงคลนี้นะคะ ประกอบไปด้วยสมเด็จพระราชาคณะรองสมเด็จพระราชาคณะ
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนจตุปัจจัยแทนเครื่องไทยธรรม
สมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
แด่สมเด็จพระราชาคณะ
สมเด็จ
แล้วทรงยืมประเคนจตุปัจจัยแทนเครื่องไทยธรรม
และพระมหาศาสนบดี ปากน้ำ
แด่รองสมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทพยดารักษา
เทียนเครื่องทองน้อยที่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปถวายที่พระราชอาสน์
นพประดลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุธภัณฑ์
ทรงคม
พระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่หน้าพระแท่นนพประดลมหาเศวตฉัตร
ซึ่งในระหว่างนี้เจ้าพนักงานจะประโคมฆ้องชัยสังแตร ดุริยางค์ทหารบกทหารเรือทหาร
ซึ่งประดิษฐานเครื่องสีราชกกุธภัณฑ์
Army, the Royal Thai Air Force,
ทรงคม ระหว่างนี้
Royal Navy,
ทหารบกทหารเรือทหารอากาศยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ
the first floor version of the twenty-one.
ยี่สิบเอ็ด นัด
พระองค์ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์เพื่อทรงกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้ กับพสกนิกรชาวไทยเสมือนพ่อปกครองลูก
เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคมพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำราชการ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้น
ที่ด้านหลังพระแท่นนพประดลมหาเศวตฉัตร แล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวล การนี้พระบรมวงศานุวงศ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ วันฉัตรมงคลมีความหมายคือเป็นพระราชพิธีฉลองพระเศวตฉัตรสิริราชกกุธภัณฑ์พระแสงประจำรัชกาลและมีความสำคัญคือเป็นวันเฉลิมฉลองที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพิธีบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ตามแบบอย่างโบราณราชประเพณีณพระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง และได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการเป็นสัจจวาจาว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม